สวัสดีครับพี่น้อง ช่องพ่อสมชายคนสีนะครับ กับพ่อสมชายคนสีสองนะครับ วันนี้จะมาดู วันนี้วันพระครับมาดูวิมานของเทวดาครับ ดูนะครับ บรรยากาศวิมานของเทวดานะครับนี่ครับเห็นไหมครับ สุดยอดนะครับ นี่วันพระครับแรมแปดค่ำเดือนแปด ปีฉลูครับ วิมานของเทวดานะครับ เออนี่ครับพาหนะผมกับราชรถของผมครับดูครับ ไม่เหมือนใครครับ <laughs> พาหนะผม ราชรถศักดิ์สิทธิ์ของผมครับ ดูนะครับ <laughs> ยูทูบเบอร์พ่อสมชายคนสีจ้า ช่อง ยูทูบ เด้อ ดูวิมานของเทวดาเทพเทวดานะครับบนก้อนเมฆครับ สวยงามครับก้อนเมฆดูครับ แม่น้ำสงครามครับฝนไม่ตกก็ลดลงมาอีกแล้วครับ แม่น้ำเส้นนี้ไหลออกทางทิศตะวันออกครับ ไหลจากทิศตะวันตกมาทิศตะวันออกครับแม่น้ำสงคราม กั้นระหว่าง ตำบลดงเหนือจังหวัดสกลนครและตำบลศรีชมพูอำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬครับ ผมยืนอยู่กึ่งกลางระหว่าง นี่ครับเห็นไหม พาดูวิมานเมฆครับ วิมานบนอากาศครับ มีทางทิศเหนือครับอันนี้ทางทิศเหนือครับอันนี้ ทางทิศเหนืออันนี้ไหลไปทางทิศใต้ครับแม่น้ำสงครามนี่ไหลไปทางทิศใต้ ไหลมาจากทิศเหนือไปทิศใต้ครับ ดูครับป่า ป่าไผ่ป่าไผ่กระสะนอกระสะเสียบเสียบผมนอกป่ากระสะนี่ เดินทางทิศตะวันตกครับ โอ้ ให้มาทางทิศตกครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องพ่อสมชายคุณศรี กับช่องพ่อสมชายคุณศรีสองครับ มีสองช่องครับทำจริงทั้งสองช่องครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ พบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับพี่น้อง